เอาแล้วครับ คำสาปแช่งเป็นจริง บราซิล ตกรอบ แพ้ลูกโทษโครเอเชีย สี่ประตูต่อสอง จนโดนแฟนบอลเกาหลีใต้กลับมาถล่มเอาบ้าง จำข่าวดราม่าแฟนบอลบราซิลเย้ยเกาหลีใต้ได้ไหมครับ ที่นัดนั้นเนี่ยบราซิลเขี่ยเกาหลีใต้ตกรอบ จนแฟนบอลทีมบราซิลเนี่ยมาเย้ยแรงว่าห่างชั้นกันยังกับเป็นทีมคนละเกรดเลยทีเดียว แถมหลังจากนั้นยังมีดราม่าเพิ่มอีก เมื่อทาสแมวพากันสาปแช่งให้บราซิลตกรอบแล้วก็เกิดขึ้นจริงจนได้ ล่าสุดทาสแมวต่างออกมาเม้นสะใจกันยกใหญ่ ทำให้แฟนบอลบราซิลจ๋อยกันไปตามๆกัน อยากให้ขยายข่าวเรื่องไหนให้ฟังก่อนดี เรื่องทาสแมวสาปแช่งก่อน หรือแฟนเกาหลีใต้รุมถล่มก่อน เป็นเรื่องดราม่าอีกรอบ เมื่อโครเอเชียเนี่ยเขี่ยบราซิลตกรอบไปเมื่อคืน จากผลบอลคู่เดือดที่ต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่กลับไม่มีใครทำอะไรได้จนหมดเวลาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที ในช่วงนี้แหละครับที่ต่างฝ่ายต่างทำประตูกันได้ จนหมดเวลาเสมอกันอีก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จนต้องตัดสินกันด้วยการยิงลูกโทษ และแน่นอนคราวนี้โครเอเชียทำได้ดีเช่นเคย ชนะไป สี่ประตูต่อสอง เข้าไปรอเตะรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกเรียบร้อย เขี่ยบราซิลที่ใครมองว่าเป็นตัวเต็งตกรอบไปจนโดนแฟนบอลเกาหลีใต้ที่โดนหยามไปเมื่อแมตช์ก่อนกลับมาเย้ยเอาบ้าง บางคนก็บอกว่าสะใจนัก อยาก acting เยอะนัก หรือบางคนก็ขำบอกว่าให้ไปฝึกท่าเต้นมาเยอะๆ อีกสี่ปีข้างหน้าค่อยมาเต้นใหม่ แค่นั้นยังไม่พอ ยังโดนทาสแมวมากระทืบซ้ำอีก เพราะก่อนหน้านี้ในงานแถลงข่าวเจ้าหน้าที่ทีมบราซิลคนหนึ่งได้ขยุ่มจับแมวแล้วโยนลงจากโต๊ะอย่างรุนแรง ทำให้หลายคนเนี่ยไม่พอใจเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องรุนแรงกับแมวด้วย ถึงขั้นทาสแมวทั่วโลกต่างพากันสาปแช่งให้ตกรอบเลยทีเดียว จนผลบอลคืนนี้ออกมาบราซิลแพ้ทำให้ทาสแมวเนี่ยต่างพากันเม้นสะใจกันทั่วหน้าว่าที่แพ้ก็เพราะทำร้ายแมว เพราะคำสาปแมวมันแรงมาก และให้จำไว้ว่าต่อไปอย่าดูถูกคำสาปของแมวอีก แต่ก็มีหลายคนที่บอกว่าคนที่เขี่ยบราซิลตกรอบคือคนนี้ต่างหาก นั่นก็คือโกมือหนึ่งของทีมโครเอเชียที่สามารถเซฟลูกโทษได้จนพาทีมชนะไป แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับดราม่าครั้งนี้ ก็พูดคุยคอมเมนต์กันสนุกสนุกขำๆได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก